For interrupt you.
สวัสดีครับ
Go.
กอดได้บ่ค่ะ
ครับผม
Yeah.
อย่า มีดราม่า
Nice to meet you.
ว่า
บ่เป็นหยัง
มารบกวน
ว่าเราเพิ่งตื่นจั่งใดนี่ก็ได้ออกมา
เบิ่งอยู่ว่าเอ๊ะหลานสิตื่นไปนอน
แต่มาที่ไสจ้ะ
จากออสเตรเลียค่ะ
อืมมาจากออสเตรเลีย
Australia.
บินตรงมาเลยบ่ครับ
6,000 kilometers.
โอ้
<laughs> Yeah.
เบิ่งทุกมื้อ
จ้ะ
Yeah. We watch you, or he watches you every day, every night.
เบิ่งทุกมื้อเบิ่งทุกเช้า
Yeah. I want to thank you for make her so happy.
ขอบคุณที่ให้แบบมีความสุขเพราะว่าอยู่ไกลแล้วแบบได้เบิ่ง
Yeah. <laughs> Yeah. I think you come from very same background, and yeah, it makes a connection to you very, very strong.
ค ล้ายๆกันชีวิตคล้ายๆกัน
Yeah.
ต่อสู้ดิ้นรนคือกัน
I think you're a very amazing, amazing person for what you do. Yeah,
เป็นเด็กน้อยที่แบบมีความ
incredible.
Amazing ผู้ใดเห็นก็ฮัก
Oh, a dog.
โด <laughs> โดโด
คิดว่าสิมาบ่พ้อแม่จ้ะเพราะว่าก็เบิ่งอันของพ่อเอกว่าพ่อเอกเพิ่นอัปเดตว่าเพิ่นไปอยู่ไสอิหยังสินะก็เลยว่าเออเมื่อคืนนี้มาฮอดตี
ครับ อืมครับ
3ก็เลยพากันขับรถมา
อ๋อ
นี่ครับครับรถมาจากขอนแก่นเลยบ่ครับ
บ่คิดว่าสิพ้อตัวจริง มาจากร้อยเอ็ดค่ะเช่ารถมาจากขอนแก่นมาลงขอนแก่นค่ะ
อ๋อทะเบียนขอนแก่น
โย่
ดีใจดีใจ
มาลง นั่งเครื่องมาลงขอนแก่นแล้วเซารถ
เออแม่ค่ะ
อ๋อครับ
And you come.
นี่มาถึงน้องเพิ่งออกมาเองได้ไม่ถึง10 นาทีน้องเพิ่งออกมาไม่ถึง
Just about 10 minutes.
Oh, really? Oh, that's good. Yeah, we were hoping you'd be here today. You come from Bangkok yesterday?
Last night, yeah. เหมือนเพื่อนมาจากกรุงเทพแม่นบ่จ๊ะ
แม่นจ้ะ
Yeah. You sleep in the truck?
นอนในรถมาบ่
น่านอนในรถแล้วก็เข้าไปนอนในห้อง
<laughs> มา ครับมาถึงตี 3ก็พัก ผ่อนเพิ่งตื่นมาล้างหน้านี่แหละครับ
Long drive.
เออเพิ่นแฮ่งว่าโอ้ยคันเฮามาแบบว่าบ่มีกล้องก็ดีเนาะอีหยังซั่นนะว่าเป็นหยังเออ
<laughs>
Yeah.
เพิ่นย้านมีดราม่าแม่จ้ะหาเที่ยแบบจับน้องอีหยังซี้
อ๋อ
บ่มีจ้ะ
นะคะ
ครับ
บ่มี
We are worried about drama if you hug her or anything.
Oh, yeah, no problem.
น่า
Yeah.
<laughs> น้องกำลังมาเบิง
ตัวจริงจะฮัก
เบิงลูกดีๆเพราะว่าบ่ได้พ่อหลายมือไป ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่
ตั้งแต่วันที่13
13ตั้งแต่วันที่13 6 มื้อ
She go to Bangkok since 13 and she have baby there. She drop <laughs> puppy.
Oh, okay. Yeah. Tell Ong Ying I wanted to bring her a kangaroo, but they wouldn't let me take it on the aeroplane.
แล้วบอกว่าเราอยากเอาแคนการูมาให้อยู่แต่ว่าเขาบ่อนุญาตให้เอาขึ้นเครื่องว่าซั่น
อืม
เล่นแล้วเล่น
Yeah. Can I look?
โอ้ยก็ต่างหากแค่
Oh, I got babies.
How many?
จักโตจ้ะ
เจ็ดตัวจ้ะ
Seven.
Yeah. Wow. <laughs> Oh, boy.
แม่ก็มามักแต่ว่าเราบ่ได้มาเราเมื่อยรถนะจ๊ะ
อ๋อครับ
เบิ่งซุมื้ออุ้งอิงลาอุ้งอิงว่าเพิ่นว่าถ้าเพิ่นฮู้เพิ่นก็สิเครียดอยู่ตอนแรกเพิ่นบ่ฮู้ว่าสิมาพอดีมันหนูมาอั่นวัดนั่นก็ละไอ้สระกำแพง
ครับ
อ๋อสากำแพง
แม่นจ้ะก็เลยว่านี่น้องอุ้งอิงยืนท่ายเอ็มมี่อะไรวะศรีสะเกษเพชรบ้านแพงแม่นบ่
ครับ
ก็เลยว่าเนี่ยน้องอิงยืนอยู่เนี่ยเพิ่นเลยว่าอ๋อใส่ใส่อุ้งอิงยืนใส่ฉันสิไปยืน
Beautiful house.
บ้านสวย
Good. Yeah. Very proud. You must be very proud.
ถูกใจถูกใจ
Yeah. <laughs>
You want to take a photo with her?
Yeah, I'll take photo.
Okay.
Yeah.
You want to give her something?
Yeah.
Yeah, you have a biscuit there too.
Okay, you.
ไปถึงตรงนอกจ้ะพระเอกท่านได้ตื่นเหรอจ้ะ
อีกเป็นร้านกาแฟจ้ะ
พ่อเอกไป
อ๋อ
กินกาแฟกับแม่ฮัก
อ๋อไม่หน่อยละจ้ะ
ไม่ไหว กำลังอาบน้ำ
อ๋อโอ้โชคดีมีมากคนบ่หลาย
ครับ
แม่มาอยู่นี่เลยบ่จ้ะหรือว่าสิกลับไปที่อื่น
บ่กลับสิ้นเดือนจ้ะ
That was a very expensive present from Australia.
อ่า
No, you give it up.
ถ่ายรูปให้นะคะ
ได้ครับ
There you go. It's just Australia biscuit.
ออสเตรเลียบิสกิตขนมจากออสเตรเลียค่ะ
And can you give one to Mon Ing?
ให้มอนอิงน้ำเด้อเหมือนว่าให้มอนอิงกินนี่จ้ะให้ยี่หลา
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
เสียดายวงหลาเปิดวง เปิดวันที่1พุ่นมันมีทางร้อยเอ็ดหลายอยู่บ่รู้ว่าจะมีสิอยู่ก่อน
อืม เออ
Mm-hmm.
ร้อยเอ็ด next season ร้อยเอ็ด many many show,
Oh, good.
but last year at Sisaket number one.
Oh. Yeah. Do you know what month for it?
No, don't know. We will look schedule later.
Do you know? Yeah. Tell her she has to make it February. We'll be back.
เออเราบอกว่าบ่แน่อาจสิเดือนกุมภาอาจสิได้มาเพิ่นว่า
<laughs>
เขาเอามือหลายเลยโอ้โชคดีโชคดีโชคดีร้อยค่ะ
Yeah.
เย้
<laughs>
ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง
Yeah.
ขอบคุณค่ะ
Good.
เออ
ขอบคุณค่ะพ่อ
Yeah. No problem. Do you think you'll come to Australia one day? With
อยากไปบ่อยากไปโชว์อยู่ออสเตรเลียบ่คุณถาม
all the Thai ladies there would be a big show, I think.
อันนี้ต้องถามพ่อโจด้วยจ้ะ
She said maybe we should ask
Yeah.
เพิ่นยังว่าอู้อยากเอาอุ๋งอิ๋งมาเนาะอยากเอาอุ๋งอิ๋งมาก็เลยว่าอู้ถ้าเอาอุ๋งอิ๋งมานี่ทีมเพิ่นหลายเด้ก็เลยว่าจังซี่
Mm. Ah, that's good.
Very lucky today.
Yeah.
So see the venue.
We thought there would be about 300 people here.
เราย่านแบบว่ามีคนมาหลายสินะแล้วแบบย่านเขาบ่ถึงหยังสินะคนหลายย่านแบบบ่ได้ใกล้ชิดจังซี่มาจ้ะ
ครับ
ถ้าแม่นหน้าเวทีนั่นอาจสิบ่ได้ใกล้ชิดแต่ว่าถ้าเขาหลังเวทีได้อยู่จ้ะเขาไปหาเวทีได้
In the front of the stage is so many people, but if behind the stage that's okay.
Okay. Yeah. Can I take one of these?
Yeah, sure.
พ่อแม่ฮักจาก
Thank you.
พ่อแม่ FC นะครับจากออสเตรเลียนะครับ
เบิ่งแล้วว่าความบา ความแบบบาของเรา
เนี่ยบินตรงจากออสเตรเลียนะครับมาลงที่
เรามักเบิ่งหลายแห้ง เราหิวข้าวเที่ยงเราก็เบิ่งเอา
สิกรุงเทพแล้วมาลงขอนแก่นนะครับลงขอนแก่นแล้วก็เช่ารถนะครับ
อันตอนเพลงอ่ะ เลือกเขาสะอาดออกใหม่
จากขอนแก่นมาร้อยเอ็ด
ยัง
จากร้อยเอ็ด
แม่นเลือกเขาสะอาดบ่เพิ่นว่า
Oh, okay. Yeah. Mm.
อันปิดอัน
Ah.
GPS ตั้งแต่ญี่ปุ่นจำได้จำได้ทั้งเบิ่งซุมื้อแล้วปิดมาถ่าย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 มาถ่ายวิดีโอเจ้าของมา
<laughs> Mm.
Very happy today.
That's good.
ดีใจเดี๋ยวพ่อตัวจริงเนาะ Just you and her. I will take for you.
No, that's okay.
Yeah, take for you. One, two, three. One, two, three. Yeah.
Thank you. Thank you, God. Yeah. Well, we should let her have some free time.
Yeah. เราบอกว่าสิบ่รบกวนอะไรเดี๋ยวก็กลับละ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อเดี๋ยวเจอ
ขอบคุณนะคะบาโทน
ครับผมขอบคุณครับ เดินทาง ปลอดภัยครับ
Thank you for your time. Yeah.
ขอบคุณนะคะที่ให้พ่อเพิ่นว่าค่ะ
Okay. Good luck.
โอเค
Okay. Thank you.
ครับ ครับ
Bye.
พ่อซ้ำนี่ก็ดีใจละค่ะขอกอดอีกนะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันเด้อจ้ะ
ขอให้โชคดีเด้อ ขอให้โด่งๆดังๆไปเรื่อยๆเด้อ
When you come to Australia, we'll come and see you again.
ฉันไปออสเตรเลียเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำไปเบิ่งคือเก่า
ครับ ขอบคุณครับ มาจากออสเตรเลียเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนได้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ